พระเจ้าในโอกาสในโอกาสของวันนี้ด้วยนะครับเราเห็นนั้นแล้วก็เขาจะรอยารอหน้าขึ้นมาเราคือมรคนายกสุตตัางขอยาแล้วเราไม่ีแน่อหยางมาชี่จื่อและอาจารย์งิ่พาเราอจะมาดีใจใจเราไม่มีแน่นอกจากเราแล้วอาจจะมาอายอดเบ็ดเจาะดต้เร็จแล้อาจมาไตต้รนัก็อยางกลากุละนั่นเรอยางมาส่งไก็มีชีวิตดเลย ย่กะลันเออยันกลันนักายัน่่นักายันละมนเยอะามากโอเคท่านแม่นู่าจะมาจิตใจสันิู่เนี่ยูแลาจจมากาเดีชามามีนายอ้ก้าจะมาเชนแนะนำเนี่ยมาหรอกแล้วถอยนะแลถอยเราแลก่อนที่เราจะเข้าส่นมัสการด้วยนะครับกเราจะ ขอแส,สดงความยินดีและแสดงต้อนรับที่มาเยี่ยมอยู่ในคริสตจักรนี้ด้วยนะครับอ,อันดับแรกนะครับศาส,สนาจันทร์รเตอรชนะชมกับภรรยาด,ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่สองนะครับศาส,สนาจันทร์ซันชิจโจไปได้มาเพื่อถึงมาะจาญภัยทะเลแลอาจารย์เรืลองในอยู่ในก็เลยภูณใน เนี่ยลายก็ยิ่เ็นอะไรเดล่ยนะบลเพมให้ชานดียมาิดสัีนี่อคอลวาชากันั้ลียมาลกช่ากันต้ตอีนี่นมาเป็ยกชนนี้เราปเลาลค่าสังกัดใจเข้าสู่นมัสการกับพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ Takut nama sekaran duit, minyan dan kehormatan. Orang yang ada sembahyang dan semasa jahil mana. Gelung mata biar ngaku dia orang yang kagak ada ngomong, ada luka lalu. Nggomong orang yang kagak ada ada luka biar mana. Ada biar gelung mata jangan cipu kahaja. Nono nono, nongjaku jatuh bilang cipu kahaja. Soai merah nong ngomong macam jalan ni. Ina bui yang bersih bagi untuk tolol sembahyang ngaku ada mana. Ada biar ngomong ada jalan yang bersih hilal untuk tolol.

หอาบปวเจ้ารเ,เกน,นะครับอาคาติยาจิเส้นหนักเป็ไทย2อ4อยาคาติยาจินเส้นหนักเป็นไท,ทย2 2งรอาจินาจิกโลนเนเยนชายจะเชิเชเเนนรบดระบิบ e ดาพระบิิดดาพระบ t พระบิ 아 <목소리나> thank งวดตาจอมมารกาหนอสนานะสุภะละหนอหนอจิตตะเลกางวดตาบังชือเจตนะเวทนิโสตะปะปุริเยยยินามโลจัตโตจินนะมะอัจฉะนะเนาะนะปะไลปังตะหะนิเวทนําไปพอกก่อนเนาะนิเนยนิปันนุโจเมนะมะบังอะทีล่ะย่อให้ย่อเพลมามุสีล่ะ อ่านพระคัมภ for ีร์สลับกันครับนั่นโดยอนุเนกครัพระคัมภีร์สลับกัน6455ปีใหม่ในการกสอนพระองค์วางราชาของแป่ลโลกและฟ้าสวรรค์เป็นองนางแห่งทหารของพระองค์ สิ S <S ่งเหล่านี้จะดีหน้าแต่พระองค์จะทรงเราอยู่สิ่งเหล่านี้จะกล่าวไปเหมือนกันเพื่อหุ้งหงุองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เหมือนเสื้อผ้าแล้วมันก็สิ้นไปแต่พระองค์ทรงเหมือนเดิมแลต่ที่เดียวของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ตรัสดังนี้ว่าอย่าจบการศึกษาร่วงเลยมาแล้วนั้นอย่าคิดท้อเรื่องในอดีตนี่แม่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆแบนนี้ มาจะมจนหรือคือได้รับการสอนให้ทิงตัวเก่าของพวกท่านที่พูดกับการปอพฤึิแบบเดิมซึ่งถูกตางหาล่อลวงทำให้พินาาไปและให้มียาและใจ,ใจของพวกท่านได้รับการ ราจะมาถวายเป็นนวัสกรรพจะด้วยเป็นหนึ่งนะครับอาเป็นไทย226อาคารที่ย่านอิสุเราเป็นเดี่ยวนาขาดสูบดูน้ำยาแหลกขาดนี่ยี่ส่งและีอื่นจะใช้มาลร้อ226มาโชว์เพร้อมกันนะครับเดินมาโชว์ การ่าแต่พระบิดามรรนาขอพระคุระองค์สมรับเช้าวันนี้ที่พระองค์นำชีวิตของข้าพระองค์หลายเข้ามานัดสันที่อันบริสุทธิ์แห่งนี้ขอพุณพระเจ้าข้าที่ตลอดระยะเวลาที่พระองค์นำชีวิตของข้าผลายทุกคนด้วยความรักและความเมตตาของพระองค์ข้าผลายทุกคนได้มีชีวิตอยู่ขอพุะพระเจ้าในเช้าวันนี้ข้าผลายทุกคนจะได้รับความพร้ชนะคำของพระองค์จากผู้รับใช้ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาแก่ข้าผลาทุกคนด้วยสารสนพระเจ้า เพื่อที่ข้าพเจ้าทุกคนนั้นจะได้เข้าใจถึงพระวชิรธรรมของพระองค์ตลอดไปสารเสด็จเจ้าในการที่จะดําเนินกิจการใดๆก็ตามขอพระองค์สถิตอยู่ด้วยและขอพระองค์นำเข้าไปคนตลอดไปสารเสด็จเจ้าหมดเวลาของพระองค์ในในพระมาณยีสุขเจ้าอใช่ยี่สิบปีมาบุปผิชไว้แท้สองร้อยสามสิบห้า เออเจริญพูดมถาที่เสด็จจเยอ่เสดเเยยม้าเรานีในท่เยนวามในรื่องนั้นเดยนยี่งมีเมาคีบุกจังกาคัไม่รู้ว่พรอะไรก็สองร้อยสามสิบห้า้อมกันนะครับขอ Non mi de la mine, dammi un oggettivo. E' un po' come una mamma, mamma. Non tanto, mamma mia, e tu non hai molto. Sho, se vuoi, ti ha tutto. Io non mi si può dire che tu vuoi andare avanti. Niente, io non mi devo andare avanti, non mi devo andare avanti. Non mi devo andare avanti, non mi devo andare avanti. Non mi devo andare avanti, non mi devo andare avanti. Non mi devo andare avanti, non mi devo andare avanti. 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 Non mi devo andare Trời <laughs> được ta nên No môi <laughs> chó mặt no yêu sẽ ngon một tesu nha, còn lựa chọn nha. Do you not chọn ngon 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 cho ngon này ngon Giờ ngon ngon ta sẽ ngon một ngon ngon เราจะมาดูเรื่อชนะของเจ้าด้วยกันนะครับยูนาสมบุตยูนาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสิ่ยูนาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบ

Ego yuna sampai miye sampai miye mamboga kebyo le yop a yopo yo ire me yu be mo a yo iyo sampe mi khan an iyo le relu ga relu sabao di la ipu o me a yo sabao di di pe biyo sabao ก็มุดเข้าไปดูเนี่ยเจอสเปรหมีของสเปรมี่ยีบบมาบกกเขียนอยเลเนเออเสเปรมี่ยี่เนี่ยเจรเลยไหมบีบ ola เจริบบอกกันบกกัาดทุนมีเนีสบาวฟินฟินแล่บีบ ola ีบบ o ชัดเไปเปลาเข้าไหม sepawó kuta gbamuwo sɔraa guddo ŋudurugurawo yorà nalu yorà miiãn guguɛ tsobaliwo lɛ sáyéme kwingbɛn naa e, kwi wuta ayo ma si ga mayagre ne sepawó kuta aa tɔdoɔ nyɔdoɔ kɔ imala siala kwi bapuwo mɛ kwiluwe tɛ. E, A bưu ê, a bưu gần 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 gần

biết chữ đủ họ khao à yo mà biết chữ đủ họ nghe yo nào đủ liệu mẹ cứ nghe yo nào à mà em đều nhúng qua à cứ gà bà ta hơ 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 liệu nghe nó em nó sao bảo sao bảo hơi lá là quê ở ta à chỉ cái